เคยมีการยิงคลื่นเข้ามานะ คือผมจะเห็นนะ คือเราจะเห็นในความคิดความรู้สึก ว่าแต่ละคนนั้นดูผมผ่านช่องทางไหนนะ ประชาชนธรรมดาตำรวจทหาร แนวร่วมเดินยาเล่นยาจำหน่ายยาค้ามนุษย์ ดูผมผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่ง นะ มีการสั่งให้ผมนั้นเผาพระฉายาลักษณ์หรือเผารูปในหลวงทิ้ง บอกว่าจำเป็นที่จะต้องประจาน จำเป็นที่จะต้องประจานผมเพราะผมไม่ยอมเป็นแนวร่วม ในการสืบหายาเสพติดในการสืบสวนแสวงหาผู้ที่กระทำความผิดการฟอกเงินราชายาเสพติด และพูดว่าให้เผารูปในหลวงทิ้งให้หมด แล้วก็เหยียบรูปในหลวงซะ หลักฐานนั้นจะกันเอาไว้ในข้อมูลกันการหักหลังและจะให้ลิงก์ให้ไลน์ในการเข้าชมเหยื่อในการเฝ้าติดตามเหยื่อผู้ต้องหาที่มีหมายจับผู้ที่กระทำความผิดราชายาเสพติดการฟอกเงินยาเสพติดและมีการเรียกข้อเสนอจากประเทศไทยมีการเข้ามาตกลง ในการที่จะให้ค้ายาหรือกระทำอาชญากรรมบางคนตกลงว่าขายยาจะต้องมีความคุ้มครองและมีตำรวจนั้นลงมาเก็บสวยจริงๆแล้วก็วางแผนในการปั่นในการเล่นงานผมต่างๆนานา และก็เล่นบทเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ หาว่าสถาบันเป็นคนทำทั้งๆที่ไม่ใช่ ผมต้องการอยากรู้ว่าใครเป็นคนประจานผมและสุดท้ายเห็นทั้งหมด ทุกคนที่อยู่ทุกช่องทางอย่าไปกลัวตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่จะไม่มีใครกล้าทำอะไรใครทั้งนั้น นะฮะมีการยิงคลื่นมาเสนอข้อตกลงให้ผมและก็แกล้งเป็นสืบทราบสืบไว ต่างๆนานา เหตุการณ์นี้มีคดีวานจ้างฆ่า คดีวานจ้างฆ่าเมื่อปี 2559 ก็คือคนที่มีการเผยแพร่ลิงก์ ให้กับประชาชนได้ยิน ให้กับประชาชนเห็น แต่ละคนนั้นจะได้ข้อมูลแตกต่างกันและอ้างว่าได้รับข้อมูลมาจากคนนี้ได้รับข้อมูลมาจากคนนี้นะพวกนี้น่าจะเป็นพวกบ่อนทำลายชาติ และขู่เรียกเงินผมถึง5 ล้านบาทในข้อมูลแต่ผมไม่มีผมไม่ให้ นะฮะมีการข่มขู่เรียกเงินคล้ายๆกับว่าเรียกความคุ้มครอง ทำตามใบสั่งนาย เหมือนว่าทำตาม ใบสั่งนายนายสั่งยอดมาเท่าไหร่ก็ประมาณว่าแสวงหาผู้ที่กระทำความผิดจัดฉากสร้างหลักฐานต่างๆและก็จับรีดไถประชาชนผมว่ามันต้องมีใบสั่งใหญ่ ผมเชื่อว่าในหลวงไม่มีทางที่จะมานั่งรีดประชาชนหรอกนะฮะแต่นี่มันคือเรื่องจริง ผมออกมาจากจุดไหนจุดหนึ่งจะมีตำรวจลงไปสอบถามข้อมูลหรือการวางกลเกมระบบไว้ก่อนในการจับรีดไถพรรคพวกพวกมันพวกใคร เหมือนการแสวงหาผลงานผลประโยชน์ ให้กับแนวร่วมของพวกมัน และก็ ให้เผารูปในหลวง ผมเชื่อและมั่นใจว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มกบฏ คิดจะกบฏ คิดจะต่อต้านในหลวง เพราะมีการปั่นให้เรานี่ด่าว่าในหลวงเสียหายมาก เพื่อที่จะเอาในหลักฐาน ก็แปลกดีนะฮะ ผมเชื่อว่ากลุ่มพวกนี้น่าจะเป็นกลุ่มกบฏนะ แล้วก็ประชาชนไม่เกี่ยวนะฮะ อันนี้ผมขอตัดประชาชนแนวร่วมที่ดูผ่านช่องทางไหน คุณไปเอาข้อมูลมาจากไหนนะ ท่านรู้เลยว่าเขากำลังหาอะไร แต่มีมือดีนั้นแอบสืบเสาะแสวงหาเข้ามานะกบฏไม่ใช่ประชาชน กบฏมันจะต้องมาจากในหน่วยงาน กบฏมาต้องหน่วยงาน แต่ละคนดูผมผ่านช่องทางไหน ผ่านลิงก์ผ่านไลน์ผ่านโปรแกรม ผ่านลิงก์ผ่านไลน์ผ่านโปรแกรมดักจับการคุยกันพิมพ์การโทรขับรถผ่านไปมาหน้าบ้าน รู้ได้ยังไง รู้ได้ยังไงทำไมถึงมีการประจานรูปแบบนั้นเหรอ และคุณรู้ได้ไงในหลวงเป็นคนเปิดครับ ในหลวงเป็นคนเปิดให้เห็นตัวเครื่องที่ควบคุมแล้วก็อีก2หน่วย แล้วก็เปิดให้เห็นทุกคนที่ฟังผมทุกช่องทางไม่ว่าจะดูผ่านลิงก์ผ่านไลน์ผ่านโปรแกรมต่างๆ และเราต้องต่อสู้เผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมด จะมีความหมายและมีคำตอบ ทุกช่องทาง และมีคดีการวานจ้างฆ่ามาแล้ว บางทีพวกท่านการให้ข้อมูลอาจจะเป็นการเชื่อมโยงคดีวานจ้างฆ่าปี 2559 ณ ขณะที่ตกคลื่นเสียง และได้ยินคลื่นเสียงบางตัวนะฮะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ